Got me in a state of mind. I don't know what to do with my.
ใครอยากกินคุณมากๆ เรามาดูดวงกันนะครับ เขาคนนั้นเป็นใคร นึกถึงตัวเองนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเลือกไพ่กันนะครับ ข้างหน้าเพื่อนๆมีไพ่ทั้งหมด สาม ใบ เป็นตัวแทนของไพ่สามกองให้เพื่อนๆได้เลือกนะครับ และพี่เข้มจะซูมไพ่ให้ดูใกล้ๆนะ เรามาดูกันนะ ใครอยากกินคุณมากๆนะ ดูซิถูกชะตาถูกใจกับไพ่ใบนี้หรือเปล่า นะ ถ้าใครรู้สึกว่าไพ่ใบนี้ดึงดูดนะครับ นี่ นี่เลย นี่คือกองที่หนึ่งนะ และใครที่รู้สึกว่าถูกใจกับไพ่ใบนี้นะครับ ถูกใจถูกชะตา ใครอยากกินคุณมากๆ และไพ่ใบนี้รู้สึกว่าโดดเด่น กองนี้นะคือกองที่สองนะครับ ต่อมานะครับนี่ ใครอยากกินคุณมากๆ ถูกใจกับไพ่ใบนี้หรือเปล่า ถ้าเพื่อนๆถูกใจนะกับไพ่ใบนี้นะครับ ก็นี่กองที่สามนะครับ เมื่อเพื่อนๆเลือกได้แล้วนะ กดที่ time stamp เพื่อเลือกที่จะรับชมรับฟังคำทำนายตามกองที่เพื่อนๆเลือกได้เลยนะครับ กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สาม time stamp ของ channel เราจะอยู่ใน description นะครับ ใครอยากกินคุณมากๆ สวัสดี ชาวกองที่หนึ่งกองเรือนะครับ มาเรามาดูดวงกันนะ ดูไพ่ที่เพื่อนๆเลือกซิเป็นไพ่ Tower นะ โอ Tower นี่ดูแบบว่ารุนแรงนะ รุนแรงร้อนแรงนะครับ มีความร้อนแรงในตัวนะ แต่ต้องระวังนิดนึง เพราะว่าด้วยความร้อนแรงความโฉบเฉี่ยว บางทีคุณอาจจะเป็นคนที่พูดตรง พูดตรงขวานผ่าซากนะครับ เป็นคนไม่ยอมคนนะ เออ เป็นคนจริงจังหนักแน่นก็จริง แต่ว่าเส้นทางของเราเนี่ยอย่าให้ใครมาขวาง ซึ่งอาจจะต้องระวังเรื่องของการแบบอะไรที่มันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดคิดแล้วเราจะไปโมโหกับเรื่องนั้นอะไรอย่างเงี้ย เออ หลุด control ได้ง่าย อาจจะต้องระวังตรงนี้นิดนึงนะ มีการควบคุมอารมณ์เล็กน้อย เรามาดูกันนะว่าอะไรที่เป็นพลังงานของตัวคุณอีกนะครับ ไหนขอส่องพลังงานของตัวคุณหน่อยซิ จะได้ดูว่าใครเนี่ยอยากกินคุณมากๆ ไหนดูพลังงานของคุณหน่อยซิ โอ้ยมีไพ่สามดาบ มีไพ่หกถ้วยนะ เกิดอะไรขึ้น มีไพ่ห้าไม้ แล้วก็ The Fool คือมันเป็นช่วงที่คุณกำลัง move ออกมาจากความทุกข์ความเศร้าทั้งปวงเนาะ เลยอารมณ์ตอนนี้ยังไม่ค่อย stable เท่าไหร่ ยังไม่ค่อยมีความมั่นคง ยังไม่ค่อยมีความนิ่งเท่าไหร่นะครับ ก็อาจจะเป็นคนที่แบบมีเรื่องเข้ามากระทบจิตใจให้เรากำลังหวั่นไหวได้ง่าย อาจจะกำลังเป็นคนอารมณ์เสียง่าย เวลาที่แบบอยู่กับผู้คนหรือว่าอยู่กับเด็กอย่างเงี้ย บางทีเราอาจจะรู้สึกว่า มันรำคาญแต่อีกใจหนึ่งเด็กบริสุทธิ์นะ เด็กบริสุทธิ์เขามีรอยยิ้มเขามีเสียงหัวเราะนะ มันทำให้จิตใจของเราเบิกบานเวลาที่เราอยู่ใกล้เด็กน้อยนะครับ กองนี้ก็เหมาะกับการทำทำงานกับตัวตนวัยเด็กเลยนะ ลองย้อนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง เติมเต็มเด็กน้อยที่อยู่ในใจของเรา ที่เราไม่เคยได้รับมาก่อนนะ ความรักที่ไร้เงื่อนไขอะไรแบบนี้นะครับ จิตใจของเราจะมั่นคงมากขึ้นนะ เพราะช่วงนี้เราอาจจะมีความเศร้าเศร้าหรือว่าทุกข์ไม่รู้ตัว นะมันก็ทำให้เราเนี่ยเอ่อ ออกมาเป็นพฤติกรรมแบบโมโหหรือว่ามีความคิดที่ซับซ้อนมีความคิดที่แตกต่างจากคนอื่นได้นะแล้วมันจะมีความขัดแย้งเกิดขึ้นได้ง่าย ช่วงนี้เป็นช่วงที่เรากำลังฟื้นฟูนะกำลังฟื้นฟูอารมณ์กำลังฟื้นฟูความรู้สึก กำลังฟื้นฟูเกี่ยวกับชีวิตการพัฒนาชีวิตต่างๆนะครับคุณมีมุมที่น่ารัก คุณคาดเดาไม่ได้นะครับแม้ว่าจะดูแบบดุๆไปบ้างในช่วงนี้เนาะเพราะว่ามีความทุกข์ความเศร้าแต่คนอื่นเวลามองคุณเข้ามาเขาจะเห็นมุมของความเป็นเด็ก นะเขาเห็นคุณเขาเห็นคุณคือความเป็นเด็กในด้านที่ดี การมีความคิดสร้างสรรค์อารมณ์แบบอบอุ่นคุณลองย้อนกลับไปในวัยเด็ก นะ ของเล่นต่างๆ energy ต่างๆเวลาที่คุณได้เล่นของเล่นความรู้สึกเหล่านั้นน่ะเออดึงมันกลับขึ้นมาใช้นะครับมันเป็นด้านดีในตัวคุณ นะแต่คุณอาจจะเป็นคนที่คาดเดาไม่ได้และอาจจะพูดตรง นะครับเอออาจจะเป็นมีมุมที่เป็นเด็กอย่างเงี้ยก็เป็นมุมที่น่ารักของคุณ นะก็จะเป็นนิสัยดีๆของคุณนะมันทำให้คนอื่นหลงไหลนะความเป็นเด็กเนี่ยอันนี้ด้านดีนะความสนุกสนานความตลกนะอ๋อแต่ต้องระวังนะช่วงนี้อาจจะมีอุบัติเหตุได้นะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะเขาคนนั้นเป็นใครนะครับที่อยากกินคุณมากสิบดาบเก้าถ้วย อืม เก้าดาบมีสิบดาบกับเก้าดาบเนาะ แล้วก็ราชินีถ้วย ลักษณะของเขาอะเป็นคนที่นิ่งเป็นคนที่เรียบร้อยดูแล้วมีความอ่อนโยนนะครับแต่เขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะเก็บตัวโลกส่วนตัวค่อนข้างสูงอันนี้คือลักษณะนิสัยของเขา ทีนี้พี่เข้มเห็นปมหรือว่าเห็นแผลใจอะไรหลายๆอย่างเขาดูมีทรมานะมีความเจ็บปวดในจิตใจของเขาที่เยอะเลยให้ระวังเพราะว่าเวลาที่เราอยู่ใกล้คนคนนี้เขาอยากกินคุณมากๆแต่เวลาที่เราพูดเวลาที่เราอะไรเนี่ยมันจะแอบไปทำร้ายความรู้สึกของเขาโดยที่แบบตัวเราก็ไม่ได้ตั้งใจ นะตัวเขาก็ไม่รู้ตัวอย่างเงี้ยว่าจะเจอคำพูดว่าจะอะไรแบบนี้นะครับจึงอาจจะต้องระวังเรื่องนี้นะครับนี่ก็คือเป็นลักษณะ นิสัยของตัวเขา นะเขาดูคิดเครียดคนที่แบบอยากกินคุณนะ เขาเป็นคนที่ดูภายนอกกันเรียบร้อยเป็นคนที่แบบอ่อนโยนอ่อนหวานเออเป็นคนที่แบบคอยตามคนอื่นเป็นคนที่ดู passive passive แต่เวลาที่ เอ่อ เข้าไปคุยเราจะรู้ว่าเขาเก็บอะไรในใจเยอะเป็นคนที่ดูเก็บกดเป็นคนที่ดูเครียดๆนะครับ และเขาเกี่ยวข้องอะไรกับคุณเนี่ยคนนี้ที่อยากกินคุณมากนะ อัศวินถ้วยเขาเคยเข้ามาจีบคุณนะบางคนเนี่ยเป็นคนที่แบบเคยเข้ามาจีบเป็นเพื่อนเก่ารักเก่า หรือว่าเป็นคนคุยเก่าก็ได้เพราะมันมี energy ของการเข้ามาจีบเดินเข้ามาอยู่ นะแล้วเขาพยายามมาควบคุมความรักหรือความสัมพันธ์ตรงนี้นะแต่ปรากฏว่า มัน มันไม่ได้เป็นดั่งใจเขาอะเพราะตัวเราเองเป็นคนที่แบบก็ไม่ชอบให้ใครมาควบคุมเป็นเด็กอะที่รักอิสระมีความเป็นเด็กอยู่ในตัวชีวิตของเราก็เครียดมามากพอแล้วชีวิตของเราก็มีความขัดแย้งกับคนรอบข้างกับที่ทำงานมามากพอแล้วเราก็อยากอยู่ในที่ที่มันสบายๆเนาะ คนนี้เขาเข้ามาจีบแต่ดูท่าทางแล้วเนี่ยเขาจะเข้ามาแบบดูจริงจังอะเออดูเป็นผู้ใหญ่อะแต่เรายังยังแบบยังยังมีความสุขกับชีวิตที่มันแบบมัน happy มันไม่ต้องเครียดอะมันไม่ใช่หนังชีวิตอะไรอย่างเงี้ยคุณจะชอบอะไรแบบนั้นมากกว่า เออไม่ชอบหนังชีวิตชอบหนังแบบตลก comedy อะไรประมาณเนี้ยคุณชอบรสชาตินั้นมากกว่าคนคนนี้เขาก็เลยรู้สึกว่าเป็นกลายเป็นคนเก่ากลายเป็นคนที่คุณยังไม่ได้แบบ ยังไม่ได้สานต่ออะไรกับความสัมพันธ์นะครับเขาก็อยากกินคุณมากๆเลยนะ แต่ทีนี้คุณจะเลือกเขาหรือจะไม่เลือกเขาอันนี้สิทธิ์ของคุณแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เออคุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกเขาหรือไม่เลือกเขาก็ได้บางทีคนที่อยากกินคุณแต่โอเคคุณอาจจะไม่ได้เลือกเขาคุณอาจจะเลือกที่จะไปหยอดกับคนอื่นๆหรือว่ามีคนที่ประทับใจอยู่ในใจของคุณอยู่แล้วก็ไม่ผิดอะไรนะครับ เพราะว่าในมุมของความเป็นเด็กของคุณน่ะ มันดึงดูดคนได้อยู่แล้วนะครับเออการเป็นคนที่คาดเดาไม่ได้เนาะ อ่ะแล้วทีนี้เขาจะออก action ยังไงอุ๊ยเขาดูห่างๆนะคนเนี้ย เขาดูห่างๆเขาดูไม่กล้าเดินเข้ามานะจะมีทักทายมาบ้างทักทายเรื่องสนุกทักทายเรื่องตลกทักทายเรื่องไม่เครียด นะแต่ว่าก็มีความห่างออกไปถ้าเกิดว่าคุณจะไม่เลือกเขาเขาก็ตัดสินใจเขาก็ยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้ก็ไม่ได้ว่ากัน นะครับเพราะเขาก็เคารพการตัดสินใจของคุณเนาะถ้าตัวคุณมีเส้นทางชีวิตแล้วแต่ว่าอย่างน้อยก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มาตอกย้ำว่าตัวคุณมีเสน่ห์ จนทำให้เขาเนี่ยอยากกินคุณมากๆ แต่คุณจะเลือกเขาหรือไม่เลือกเขาอันนี้อันนี้เป็นสิ่งที่คุณเลือกได้นะ ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์นะครับตัวไพ่ไม่ได้บอก อะไรเกี่ยวกับเขาเกี่ยวกับเราแต่ภพปุตตะค่อนข้างเด่นนะเพราะว่ามีความเป็นเด็กสูงแล้วก็ ดาวอังคารนะค่อนข้างรุนแรงนะ มีอะไรอีกราศีกันนะดาวเสาร์นะครับอาจจะเกี่ยวข้องกับดวงของเราสองคนภพที่สองนะภพกดุมภะนะเกี่ยวข้องกับการเงินอะไรอย่างนี้ เออเป็นภพที่สองนะครับ อ่ะโอเคครบถ้วนเจอกันท้ายคลิปสวัสดีด้วยครับ สวัสดีชาวกองที่สองครับกองที่สองของเราคือกองม้าและ topic ของเราวันนี้ก็คือใครอยากกินคุณมากๆเรามาดูกันนะครับว่าเขาคนนั้นเป็นใครนะครับดูไพ่ที่เพื่อนเลือกซิเป็นไพ่สองเหรียญนะ ลักษณะของไพ่สองเหรียญคือเป็นคนที่มีอะไรอยู่ในมือสองอย่างกำลังลังเลว่าจะเอาซ้ายดีหรือขวาดีหรือบางคนเนี่ยเก่งขนาดที่ว่ามีงานมากกว่าสองงานมีแหล่งเงินมีแหล่งรายได้มากกว่าสองทางเข้ามาในชีวิตจนบางครั้งก็ตัดสินใจไม่ถูกว่าจะเลือกอะไรดีแต่จริงๆมันก็มีประโยชน์ทั้งสองข้างนะ หรือบางคนที่เลือกกองนี้เนี่ยคุณอาจจะมี ความรักความสัมพันธ์ หรือว่ากับคนที่แบบคือคุณมีทางเลือกอะมี choice ในชีวิตน่ะเอออันนี้คือด้านดีของไพ่ใบนี้นะคือมีตัวเลือกอยู่ในใจใช่ไหมคือพี่เข้มสนับสนุนให้คนอื่นไม่ไม่ใช่ให้ทุกคนน่ะมีความรักที่แบบเรามีตัวเลือกได้เราเป็นคนที่แบบไม่ได้หนอับจนหนทางไร้สิ้นซึ่งหนทางซึ่งทางเลือกเรามีทางเลือกเรามี choice ของตัวเอง นะครับแล้วเราก็สามารถเพิ่มแล้วก็หา choice ใหม่ๆอาจจะไม่ใช่แค่สองทางนะแต่ว่ามากกว่าก็ได้คือไม่ได้ให้หลายใจเพราะหลายใจคือคนที่มีแฟนหลายคนแต่ว่าก่อนที่จะมีแฟนน่ะ เราต้องมีชีวิตของตัวเองเราต้องมี choice ของตัวเองต้องมีเพื่อนของเรานะ ถ้าไม่งั้นเราจะกลายเป็นคนที่แบบโถมอะเวลามีความรักเราจะโถมอะใช่ไหมเออซึ่ง energy เนี้ยเป็น energy ที่ดีนะ <coughs> เราจะได้ไม่โถมไปหาใครคนใดคนหนึ่งแล้วเขาจะรู้สึกว่าโอ๊ยมันเยอะไปอย่างเงี้ยนะ มันทำให้เราเป็นคนสบายๆที่สำคัญคือเขาต้องลุ้นด้วยว่าตัวเราจะออกหัวหรือออกก้อย ให้เขาเป็นคนลุ้นดีกว่าให้เราเป็นคนลุ้นใช่ไหม อ่ะขอดูพลังงานหน่อยนะมีหกถ้วยสองไม้ นะเอ่อ ไฮโดรแฟน แล้วก็สิบถ้วย นี่ลักษณะชาวกองนี้นะพี่เข้มบอกเลยว่า ตัวคุณน่ะมีมุมที่น่ารักน่ารักมีมุมของความเป็นเด็กนะมีมุมของความแบบนอสตาเจียเวลาใครมาคุยกับคุณก็รู้สึกว่าได้กลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งแต่ไม่ใช่เด็กแบบเด็กเปรตเด็กไปเรื่อยนะเป็นเด็กที่มีความเป็นผู้ใหญ่มีวุฒิภาวะนี่ มีความมั่นคงทางอารมณ์สูง <coughs> มีความมั่นคงเป็นคนที่นิ่งนี่คือลักษณะของคนที่มีความเป็นวุฒิภาวะนะวุฒิภาวะสูงที่สำคัญคือมีวิสัยทัศน์มองโลกมองการไกลมองไปข้างหน้า ตัวคุณจะเป็นคนที่มองไปข้างหน้านะมองแล้วก็เห็นหนทางข้างหน้า มักจะหยิบจับอะไรใหม่ๆมาทำเสมอๆนะเออพอมีงานสองงานอะไรเงี้ยคุณอาจจะเริ่ม เริ่มมองอะไรใหม่ๆละ นะเริ่มมองอะไรดีๆละ นะจะได้มีงานใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะครับจะได้มีลู่ทางมีหนทางในชีวิตดังนั้นตัวคุณน่ะคุณเป็นคนที่มองหาโอกาสมองหาหนทางตัวคุณก็จะไม่อับจนโอกาสไม่อับจนหนทาง เพราะคุณไม่ได้มองแล้วมันมืดแต่คุณมองแล้วก็รู้สึกว่าทุกอย่างมันเป็นไปได้ซึ่งมันเกิดจากจิตใจของคุณมันมีตัวรับสัญญาณเออมันรู้ว่าตัวคุณน่ะมีศักยภาพมีความรักตัวเองมากพอสามารถดึงดูดอะไรดีๆเข้ามาได้และรู้ว่าตัวเองทำก็จะสำเร็จ นะครับ ถ้าใครยังไม่ได้เปลี่ยนตัวรับสัญญาณนะให้มี mindset เลยให้คิดแบบนี้ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะค่อยๆคิดนะเออเริ่มจากมองเรื่องที่เราทำได้ก่อนแล้วค่อยๆมอง โอกาสใหม่ๆนะครับ ตัวคุณจะมีความแบบเป็นผู้ใหญ่ที่ดีเป็นเด็กที่น่ารัก แล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่ที่ผสมความเป็นเด็กเข้าอกเข้าใจเด็กมีความเป็นเด็กที่เข้าใจผู้เฒ่าผู้แก่คนใหญ่นะผู้ใหญ่ แล้วก็ที่สำคัญคืออบอุ่น ทำให้คนรอบข้างอยากกินนะครับ ใครเห็นก็อยากได้เป็นพ่อของลูกเป็นแม่ของลูก และเขาล่ะเป็นใครเนี่ยที่อยากกินคุณมากๆเนี่ย The World ครับ เจ็ดถ้วย ห้าไม้ แล้วก็ ห้าดาบ อุ้ยตัวเขาว่าดูแตกต่างจากคุณมากเลยนะ พอเวลาที่เขามาเจอคุณน่ะ เขาจะมีอะไรหลายๆอย่างที่แตกต่างจากคุณดูเขาเป็นตัวของตัวเองสูงมาก แล้วก็กล้าที่จะทะเลาะ กล้าที่จะชนกับคนรอบข้างในขณะที่ตัวคุณเลือกที่จะประนีประนอมมากกว่า เลือกที่จะไม่ตัดใครทิ้ง ไม่ชิ่งใคร ไม่ ไม่แบบเออไม่เด็ดหัวออกอย่างเงี้ย แต่ว่าคุณก็จะคุยได้กับทุกคนนะ แต่ว่าเออตัวสำคัญบางทีเราเองก็ต้องแบบ ก็ต้องให้ความสำคัญเนี่ย มีการจัดลำดับความสำคัญในชีวิตในตัวคุณเนาะ แต่ตัวเขาเนี่ยก็จะเป็นคนประเภทที่แบบเป็นตัวของตัวเองสูงปรี๊ดมากเลยนะ จนบางครั้งแอบติดเป็นคนที่ดูมีอีโก้เยอะๆด้วย ลักษณะของเขาคือมักจะเป็นคนทางไกลนะครับ อาจจะมีความแตกต่างจากเราโดยเฉพาะเชื้อชาติศาสนา หรือว่าเอ่อ พวกสิ่งที่เขาเคารพนับถือหรือว่าบูชาอยู่แบบเนี้ย วัฒนธรรมอย่างเงี้ยก็จะมีความแตกต่างกัน ตัวเขาเป็นคนที่มีความคิดอยู่ในหัวเยอะเลย แต่ส่วนใหญ่เขาจะมีความเป็นนักปราชญ์ชอบเถียง ชอบโต้เถียงกับตัวเอง มีความขัดแย้งสูง นะ แต่ขณะ ขณะที่ตัวคุณน่ะสนใจเรื่องปรัชญาเหมือนกัน แต่ว่าสนใจเพื่อ เพื่อให้มัน เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ตัวคุณจะสนใจเพื่อ เพื่อความ peaceful อ่ะ เพื่อความสงบสุขอ่ะ ส่วนตัวของเขาจะมี จะมีความรู้สึกว่า อันนี้ก็มีมุมถูก อันนั้นก็มีมุมผิดอะไรเงี้ย จะเป็นปรัชญาเชิงวิพากษ์นะ ลักษณะตัวเขา ทำให้ตัวเขาเนี่ยมีความคิดที่ซับซ้อน แล้วก็เก่งเรื่องการคำนวณ แต่ว่าบางครั้งอะเวลาโต้เถียง เวลาคุยด้วยมันจะดูเครียดๆอะนะ เขารู้จักคุณยังไงบ้างนะในมุมนี้ หกไม้นะครับเนี่ยมันรู้จักคุณได้ยังไงเนี่ย บางทีเป็นเพื่อนๆกันนะ หนึ่งถ้วย เออ สองถ้วย แล้วก็สามดาบ เป็นคนที่คุยคุยกันนะ บางทีก็จะมาเป็นแบบ ไปรู้จักกันเป็นเพื่อนก่อน ถ้าเขาเป็นคนแบบคนประเทศเดียวกัน เป็นคนไทยเหมือนกันเนี่ย จะเป็นลักษณะของคนที่ คุยกันแล้วก็ เหมือน เหมือนมี มีเรื่องให้โต้แย้งกับเราเยอะ มีเรื่องให้แบบเข้าใจเป็นคนละมุมกับเราอะค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ถามว่ามีการมาจีบไหมใช่ มา มาจีบ ถ้าเป็นคนไทยก็จะมีความแตกต่างทางวัฒนธรรม อาจจะเป็นคนต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยได้ แต่พอเวลาคุยกันก็รู้สึกว่าเออมันมีความซับซ้อนเนาะ มันมีความซับซ้อนตัว แต่จริงๆ ตัวเราจะมองว่าเราไม่ได้ซับซ้อนนะ ตัวเขาอะซับซ้อน เพราะเราเป็นคนสบายๆชิวๆมีพลังงานความเป็นเด็ก นะ ในขณะเดียวกันก็มีวุฒิภาวะผสมกันใช่ไหม ดูซิเขาจะจีบอะไรยังไงเนี่ย อันนี้มีสิบเหรียญนะครับ มีชาริออตนะ แปดไม้แล้วก็ราชินีดาบ ส่วนใหญ่แล้วจะมีการเข้ามาเปย์เข้ามาพูดคุยอะไรแบบเนี้ยเออหรือว่าเข้ามาติดต่อ จะมีการเดินทางเข้ามา แต่ว่าไอ้การพูดกันก็อย่างที่บอกว่าบางทีบางทีเขาจะมีมุมบางมุมที่เรารู้สึกว่าอืมคุยด้วยแล้วก็ไม่อินเท่าไหร่ แต่เราเลือกได้ ถ้าเรารู้สึกว่าเออความเป็นนักปราชญ์ในตัวเขาอะมันก็สนุกดีอย่างเงี้ยเราก็เลือกเขาได้เหมือนกันก็แล้วแต่ว่าเราถูกใจเขาไหมเพราะว่าเรามีสิทธิ์เลือกและชาวกองนี้คุณรู้ตัวว่าคุณมีช้อยส์ให้เลือกด้วย นะครับลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์นะครับของเราเนี่ยราศีพฤษภเด่นของเขาดาวเสาร์เด่นตรงนี้มีอะไรบอกบ้างที่เราสองคนอาจจะมีเด่นเหมือนกันราศีเมษเนี่ยเด่นอ๋อมีดาวพลูโตด้วยดาวพลูโตเด่นนะครับ ในดวงชะตานะภพที่สิบเอ็ดภพลาภะนะบางทีอาจจะเป็นความโชคดีที่เรามีเหมือนเหมือนกัน เช่นแบบถ้าเราช่วงนี้มีโชคอะไรอย่างเงี้ยเราถูกหวยอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะโชคดีมีมีโชคมีชัยในมุมอื่นๆในช่วงเวลาเดียวกันอย่างเงี้ยเป็นต้น เนี่ยคือมีโชคชะตาก็จะมีความคาบเกี่ยวกันในเรื่องพวกนี้บ้างนะ เอาโอเคเจอกันท้ายคลิปนะครับสวัสดีด้วยครับ สวัสดีชาวกองที่สามกองบิชอปนะครับ topic ของเราวันนี้ก็คือใครอยากกินคุณมากๆเรามาดูกันสินะครับว่าเขาคนนั้นน่ะเป็นใครเนาะที่แบบแหมมาอยากกินมาอยากมารู้สึกดีใช่ไหม ไพ่ที่เพื่อนเลือกนะครับเป็นไพ่ Page of Chalice นะครับเด็กถือถ้วย นะลักษณะของชาวกองเนี้ยก็เลยเป็นคนที่มีความน่ารักมีความอ่อนโยนแบบเด็กๆนะดูแล้วแบบยังเยาว์วัยอยู่เสมอๆนะครับและบางคนเนี่ยเป็นคนที่ดูแล้วเลี้ยงง่าย เลี้ยงง่ายเข้าใจง่ายพูดง่ายว่านอนสอนง่ายอะไรเงี้ยเป็นคนที่ดูเรียบร้อยนะเออไม่เถียงแต่มีความเป็นตัวของตัวเองนะคือไม่เถียงไม่ได้แปลว่าเราต้องไปคอยตามเขาทุกอย่าง นะคุณจะเสนอมุมน่ารักน่ารักให้โลกเห็นเสมอๆนะครับ อันนี้เป็นจุดดีจุดเด่นที่คุณดึงดูดทุกคนให้เข้ามารักคุณชอบคุณเลยทีเดียว เรามาดูกันซิว่าชาวกองนี้มีอะไรอีกอะไรที่เป็นพลังงานของคุณนะ ขอส่องดูพลังงานของคุณหน่อย แปด ดาบ สองถ้วยนะครับ สี่ไม้นะเอามีสี่ไม้ด้วยเห็นไหม แล้วก็ห้าไม้นะครับลักษณะดีลักษณะเด่นของชาวกองนี้ คุณ คุณดูโลกส่วนตัวสูงนะไม่ค่อยยุ่งไม่ค่อยสุงสิงกับใครแต่เวลาที่ใครคุยกับคุณอ่ะคุณจะให้ความนอบน้อม นะนอบน้อมความ humble อะไรอย่างเงี้ย มันแสดงว่าคุณมีสุขภาพจิตที่ดีเพราะว่าคนที่ ถ่อมตัว humble คือถ่อมตัวใช่ไหม จะเป็นคนที่แบบว่าไม่กลัวอีโก้ตัวเองจะสูญเสียเสียสลายจากการที่โดนคนอื่นมาพูดไม่ดีอะไรใส่ แต่คุณจะรู้ว่าควรจะอยู่ตรงไหน และควรจะห่างใครออกมา รู้ว่าควรจะอยู่ใกล้ใคร ทำให้คนรอบข้างเนี่ยเออจะมองว่าคุณวางตัวดี แล้วก็เป็นที่รักของสังคม เวลาคุณเข้าไปอยู่ในสังคมไหนก็ตาม สังคมนั้นๆ ก็จะรักคุณชอบคุณนะครับ จะรักคุณชอบคุณแล้วก็รู้สึกดีๆกับคุณด้วย นะ เวลาคุยกับใครคนนั้นก็จะรู้สึกว่า เออคุณมีความน่ารักอ่ะ อยากได้มาเป็นครอบครัว อย่างน้อยเป็นพี่เป็นน้องในชีวิตก็ยังดี ไม่อยากเสียไป เป็นแฟนกันก็ยิ่งดีนะ เป็นพ่อของลูกเป็นแม่ของลูกก็ได้นะครับ แต่คุณมักจะกำแพงสูงอะ แล้วคนที่อยู่นอกกำแพงอะ คุณไม่ค่อยญาติดีด้วยเท่าไหร่นะ ได้ข่าวว่าเพิ่งไปทะเลาะกับชาวบ้านเขามาหรือเปล่าช่วงนี้ มีเขาเรียกว่ามีข้อผิดพลาดนะกับคนที่อยู่นอกกำแพง <laughs> นอกกำแพงจิตใจของคุณนะ เพราะชาวกองนี้กำแพงสูงสูงเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเขาคนนั้นน่ะ เป็นใครล่ะที่มาอยากกินคุณเนี่ย ไหนดูหน่อยเซอยากกินคุณเนี่ย Emperor นะครับ The Moon แล้วก็ Magician แล้วก็เอ่อ Justice นะครับ โอ้ไพ่ Justice นี่เป็นไพ่ของความยุติธรรมเนาะอุ้ยคนคนนี้พี่เข้มเห็นความเป็นแบบเป็นคนฉลาดเป็นคนเก่งมีเซนส์ที่ดีมีสัญชาตญาณที่ดี นะครับเขาเป็นได้หลายอาชีพเลยหลายแบบนะครับแสดงว่าอาจจะมีมากกว่าหนึ่งพลังงานที่เข้ามาตกหลุมรักที่เข้ามารักคุณชอบคุณอาจจะมีมากกว่าหนึ่งพลังงาน พลังงานแรกที่พี่เข้มเห็นคือการเป็น เป็นเอ่อเจ้าของอำนาจเจ้าของกิจการ นะเออเป็นเจ้าของเขาเรียกว่า เอ่อ เอ่อเรียกว่าอะไรเจ้าของอาณาจักรของตัวเองนะครับ ดูแล้วเป็นคนที่ค่อนข้างมีความยิ่งใหญ่ไม่ว่าเขาจะหยิบจับอะไรมาทำก็ตาม เป็นตำรวจทหารศาลได้นะเกี่ยวข้องกับกฎหมายหรือเกี่ยวข้องกับเอกสารต่างๆเป็นคนเก่ง เป็นคนที่แบบเป็น เป็นคนที่มีเซนส์ดีอ่ะเออจะเรียกว่าเป็น คนที่แบบนับถือเรื่อง spiritual หน่อยๆ ก็ก็ใช่ด้วยเหมือนกันนะ นะเป็นคนที่พูดเก่งคุยเก่งที่สำคัญคือสามารถสื่อสารกับคนอื่นได้ดีแล้วก็เข้าใจคนอื่นในมุมของแบบของแง่จิตใจของจิตใต้สำนึกนะเออเข้าไปในจิตใต้สำนึกเลยนะครับก็เป็นคนที่เก่งนะครับ และเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของเอ่อตัวเขาเนาะ ที่มีด้านดีอยู่นะ มีข้อดีเยอะแยะมากมายนะครับ เป็นคนที่เก่ง ถ้าเกิดว่าเขาได้เป็นเอ่อ ทำงานไหนก็ตามเขาจะได้เป็นตัวหลักตัวเฮดตัวสำคัญ หรือแม้กระทั่งเป็นเจ้าคนนายคนอยู่ในระดับสูงขององค์กร ลักษณะประมาณนี้นะเป็นคนที่ดีเหลือเกินเนาะ เขาอยากกินคุณมากๆเลยแสดงว่าตัวคุณมีเสน่ห์นะ แต่เขาค่อนข้างจะมีอายุนะเพราะมียศมีตำแหน่ง เขามักจะเกี่ยวข้องแล้วเจออะไรกับเรายังไงเนี่ยนะเกี่ยวข้องด้านไหนเนี่ยที่อยากกินเนี่ย บอกหน่อยซิอุ้ยมีสิบดาบด้วย สิบดาบอะไร สองดาบ Lover นะแล้วก็สามถ้วย ตรงนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นหนึ่งในพลังงานของคนที่เคยมาพบปะพบเจอพูดคุยกับคุณแล้วก็มีการตกหลุมรักคุณมีการจีบมีการหยอดมีการ บางคนเคย commit แล้วเป็นเพื่อนเก่ารักเก่าก็ยังได้เลยนะครับแต่ตอนนี้อาจจะมีการแบบแยกทางหรืออยู่ห่างๆกันเขายัง move on ไม่ได้นะเขาก็รู้สึกว่าเขาก็อยากกินคุณมากๆเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่น่ารักมีความน่ารัก นะเนี่ยเขาชอบคุณในมุมเหล่านี้ นะครับยัง move on ไปไหนไม่ได้ยังเดินไปไหนไม่ได้อยากกินคุณมาก ถ้าเกิดว่าคุณมีเพื่อนเก่ารักเก่า เป็นคนเก่าๆเดิมๆที่อาจจะเคยคุยกันแล้วจบไปแล้วอ่ะแล้วเขาดูแล้วแบบเก่งอ่ะเก่งในด้านนั้นๆนะหยิบจับอะไรมาทำเก่งอ่ะเป็นตัวพ่อนะตัวพ่อตัวแม่ของงานหรือวงการนั้นๆน่ะคนคนนั้นกำลังแอบชอบคุณอยู่นะ นะกำลังอยากกินคุณมากๆเลยคือ move on ไปไหนไม่ได้ ทั้งๆที่จริงๆชีวิตของเขามันดูดีนะการงานอะไรของเขามันดูแบบว่า มันดูเป็นตัวท็อปไปหมดอ่ะ แม้กระทั่งหยิบจับสมมุติว่าเป็นเรื่องเล่นเกมเนี่ยเขายังเป็นแบบเป็นคนบริหารเลยเป็นหัวหน้ากิลด์เป็นหัวหน้าปาร์ตี้อะไรพวกเนี้ย เป็นนักการเมืองก็ได้นะเออ เรามาดูกันสินะครับว่าแล้ว action ของเขาและเหตุการณ์ต่อไปหลังจากที่อยากกินเนี่ย จะยังไงต่อมี action อะไรอีก อัศวินถือเหรียญนะครับ หกไม้นะครับ เจ็ดถ้วยนะโอ้โห แล้วก็ ราชาเหรียญนะครับก็คงจะมีการคิดมีการคิดถึงแล้วก็คิดซ้ำวนถึงคุณ แต่ถามว่าออก action อะไรมากได้ไหมก็ยังออก action อะไรมากไม่ได้เพราะว่าอัศวินถือเหรียญเนี่ยยังดูคงนิ่งๆอยู่นะครับแต่ถามว่าถ้าคุยมีโอกาสคุยมีโอกาสทักทักมาได้ไหมคงทักมาเป็นเพื่อนก่อนในช่วงแรกๆเพราะบางคนเป็นพลังงานเก่าบางคนแบบหันหลังออกมาแล้วไงคือเฮ้ยเราคิดว่าเราจะเปิดโอกาสใหม่ๆให้ตัวเอง นะเราก็เลยแบบนิ่งออกมาตึงออกมานะครับแต่คนที่เขาอยากกินคุณมากนะครับถึงขั้นแบบคิดถึงเก็บไปคิดเก็บไปฝันนะครับฝันกลางคืนแล้วก็ฝันกลางวันด้วยนะ ฝันกลางคืนก็คือแบบหลับแล้วก็ฝันไปนะส่วนฝันกลางวันก็ไม่ได้แปลว่าแบบเรานอนหลับตอนกลางวันนี่ไม่ใช่นะแต่หมายถึงว่าเรานึกอะไรในใจแล้วเรานั่งเหม่อถึงเรื่องนั้นนะเออนี่คือความหมายของคำว่าฝันกลางวันนะครับ daydream นะ ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์นะครับของคุณไพ่ไม่ได้บอกของเขาเนี่ยราศีตุลเด่นราศีเมษเด่นราศี มีนเด่น แล้วก็ดาวพุธเนี่ยเด่นนะโอ้หลายราศีเลยนะ ระหว่างเรามีอะไรอีกบ้างที่ ลูกเต๋าบอกนะราศีพฤษภนะครับนะเด่นดาวดาวอังคารเด่นภพที่สิบสอง นะการจบลงการสิ้นสุด เรื่อง spiritual เรื่องลี้ลับ แล้วก็อะไรอีกอะที่เป็นภพที่สิบสองการหลบซ่อนซ่อนเร้นปิดบัง เออแสดงว่าตัวเขาเองก็คือมีความแอบรู้สึกกับเราเยอะ นะครับ เจอกันท้ายคลิปนะเพื่อนๆนะสวัสดีด้วยครับ สวัสดีชาวท้ายคลิปทุกท่านนะครับเรามาดูไพ่ใต้กองของเรากันในวันนี้นะพลังงานโดยรวมในพี่เข้มสับมาเลยนะไพ่ใต้กองวันนี้เป็น ราชาเหรียญนะครับราชาถือเหรียญมาพร้อมกับความมั่นคงมั่งคั่งเป็นปึกแผ่นคนที่อยากกินคุณมากๆเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นผู้ใหญ่นะที่มีแบบมีหน้าที่มีการงานมีเงินมีทรัพย์สินแล้วในระดับหนึ่งนะครับ นะก็จะมาชอบคุณนะครับ เออแต่ว่าเขาเองก็ผ่านชีวิตมาในระดับหนึ่งเนาะมีความมั่นคงในชีวิตแล้วก็รู้สึกว่าบางกองเนาะก็ยัง move จากคุณไม่ได้นะแต่บางกองอาจจะเพิ่งเพิ่งมาเจอกันแต่เขา เอ่อเขาดูมีความแบบ เป็นผู้ใหญ่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเออเป็นปึกแผ่นแล้วเป็นคนเก่งแล้วนะครับ ก็จะเข้ามาชอบคุณได้เช่นกันก็เป็นคนที่เข้ามาและอยากกินคุณมากๆแต่พี่เข้มย้ำในทุกกองเลยว่าเขาอยากกินคุณมากขนาดไหนไม่ได้แปลว่าคุณต้องไปกับเขานะคุณสามารถเลือกไปกับคนอื่นได้มันก็จะมีโอกาสอื่นๆมันไม่ได้แปลว่าเอ้ยดวงชะตาบอกว่ามันต้องมากับคนนี้ไม่ใช่เราแค่ถามไพ่ว่าใครอยากกินคุณมากๆซึ่งอาจจะมีมากกว่าหนึ่งคนแต่วันนี้ขอหยิบยกพลังงานที่มันดูเข้มข้นแล้วก็เด่นชัดที่สุด ออกมาหนึ่งคน นะหนึ่งพลังงาน ก็จะเป็นคนราวๆนี้นิสัยประมาณนี้ประเภทนี้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าคนประเภทนี้ฉันไม่โอเคฉันอยากจะหาคนใหม่ได้เลยเพราะชีวิตของคุณคุณต้องเป็นคนเลือกและเป็นคนลิขิตเองเป็นคนเขียนเองการดูดวงนั้นเป็นไกด์ไม่ใช่ก๊อด แต่คนที่ดูดวงได้แม่นที่สุดนะคือลิขิตของคุณคือเส้นทางของคุณคือเส้นทางที่คุณได้เลือกเดิน นะครับแต่ใครรู้สึกว่าฉันดวงไม่ดีบ่อยๆฉันเจอคนไม่ดีทำร้ายบ่อยๆนะบางคนก็เจอแต่คนเจ้าชู้บางคนก็เจอแต่คนที่แบบว่า เอ่อ ดูไม่ค่อยรักคุณเท่าไหร่แสดงว่าเราเองอาจจะเริ่มจากการรักตัวเองก่อนนะครับเริ่มจากการรักตัวเองเราอาจจะรักตัวเองไม่เป็นนะมันเป็นเขาเรียกว่าสิ่งที่สะท้อนจิตใจเราเหมือนกันนะคนที่จะเข้ามาในชีวิตเราถ้าใครรู้สึกว่าช่วงนี้ชีวิตมันไม่ healthy มันไม่มีคุณภาพไม่ว่าจะอยู่กับเพื่อนอยู่กับงานหรือว่าอยู่กับคนรักเนี่ย เรารู้สึกว่าเราโดนเอาเปรียบเรารู้สึกว่ามัน hurt มันจุกมันทุกข์มาก เรามา clean พลังงานกัน นะ การคลีนพลังงานเราจะได้เริ่มต้นเหมือนได้แบบเหมือนไม่ได้มีเหมือนเราได้มีชีวิตใหม่ไปเลยอะนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่พี่เข้มแนะนำคือการทำงานกับตัวตนวัยเด็ก หรือจะเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือการค้นพบการพบเจอกับจิตเดิมแท้นะครับซึ่งวิธีนั้นนะพี่เข้มได้แปะคลิปเอาไว้ในห้องเวิร์กช็อปแล้วสามารถเข้าไปดูได้นะครับห้องเวิร์กช็อปก็มีค่าค่าเข้าเดือนละหนึ่งร้อยเท่านั้นเองนะครับแล้วคลิปนั้นนะสามารถดูซ้ำๆได้ทุกวันนะแล้วพลังงานจะค่อยๆเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นฟังซ้ำๆฟังตอนจะนอนยิ่งดีนะครับโอ้สบายขนาดนี้แค่หลับตาและจินตนาการภาพตามมันมันง่ายมากมันเป็นวิธีที่ง่ายมากแต่ทำครั้งแรกจะเจ็บปวดนิดนึงนะมันมันจะนิดนึงกับกับความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นนะก็อย่าลืมสมัครสมาชิกช่องเข้ามานะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาคลีนพลังงานกันการดูดวง Pick a Card เป็น general reading คำทำนายที่ได้จึงอาจจะตรงเราแค่เพียงบางแถวบางใบบางบรรทัดหรือไม่ตรงเลยหรือสลับสับเปลี่ยนเขาเป็นเราเราเป็นเขาได้ดังนั้นรับไปแต่สิ่งที่ดีๆเท่านั้นนะครับอ่ะแล้วก็เพื่อนๆสามารถ support โดยการ subscribe ไลค์แชร์นะครับเออเลือกกองไหนอย่าลืมบอกพี่เข้มบ้างแล้วก็สมัครสมาชิกช่องนอกจากนี้การดูดวงหลังไมค์ตามช่องทางที่พี่เข้มได้ทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่างก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันเจอกันในคลิปอื่นๆของช่องสวัสดีด้วยครับ